สวัสดีครับรีวิวเกม Left four Dead สองกันนะครับ ลองเข้าเกมกันเลย รอก่อนครับ โอเคครับวันนี้ผมจะเล่น คลาส Scout กันนะ ผม
Move these things up.
ไม่ต้องบอกกันนะไม่เลย
Building a sentry. Yeah, there's a spy over there.
เกือบตาย ไหนทุกคน จะเข้าไปฐานมัน โดยกูจะเป็นแบบไม่รู้ตัว เข้าไป ไม่มีใครโผล่มานะ สวย อ่า เปิดแน่เฮ้ยอืมอืมอืมไม่ใช่ที่มันติดนี่หว่าลืม เฮ้ยโน ไปทำอะไร อะไรอะไรอะไร อ๋อมันเจ๋งวะ อืม อืม โอ้ยโอเค อืม การทำอย่างนี้นี่ไง โดนแน่ เข้าไปฐาน บุกฐาน เออ วิ่งกูวิ่งกู เดินกู ชิกูจะตายกูจะตาย โอ้ยกูตาย โอ้ย ที่สร้างนี้ไป
Sentry going up.
กูเอนจิเนียร์
Some assistance, please.
อืม
Medic!
โอ้ยเหี้ย เออ
Place a dispenser here.
เฮ้ย เกิดมาอีกแล้ว โอ้ ป่าเถื่อนจัด เออ นี่ตายเมื่อกี้โอ้ หายไปแล้ว เฮ้ยหลบซ้ายหลบขวาโอ้ โอ้ย
Teleporter coming right up.
โอ้ยชีวิตกู เออเฮ้ยใครเนี่ย
Dispenser right here. No.
อืมใคร
Yeah, gotcha.
ฮัลโหล โอ้ย ตายยัง โอ้โอ้ตกโอ้ ขาหัก เออ หมอมันติดจังวะ กูจะตาย
Alrighty then.
ว้ายโอ้ยกูแหลกเลย โอ้อะไรวะเนี่ย เฮ้ยหาย อืม อืม คะแนนแน่ โดดเลยอ๋อเออเดี๋ยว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 อีกชิ้นอีกชิ้น อ๋อกดอยู่ เนี่ยสบาย เออ เอาหายแล้วอ๋อมันหายตัวได้เหรอโอ้ยเฮ้ย อยู่ไหนอยู่ไหน อุ้ยกูแหลกจังกูแหลกซอยข่อยนี่กูแหลก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม่หันหน้าจอไปได้กูแหลก โอ้โอ้ โอ้แหลกจัด โคตรแหลกเลย
Hit it, Doc. Give 'em hell, Building a sentry. Go, go, go. Boys, we have a traitor.
ไหนไม่เห็นวาร์ปเลย โอ้ยรัวกระโดดอืมโดนตายโอ้ ตายโอ้ยกูสายกระสุนมั่วโอ้ยตาย โอ้ อะไรเนี่ย ท่านอน อืม เฮ้ยไม่เห็นวาร์ปอ่ะ เอ้ยเครื่องโกง นี่ เก่ง เออไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย โอ้อ๋ออ๋อไอ้เหี้ยกูทะลุกำแพง โอ้กูทะลุกำแพง โอ้ย หลบกันหลบกันหลบกันเฮ้ยผมคือเป็นเนี่ย อะไรเนี่ยอืม โอ้ย อืม มาแล้วเว้ย โอ้ย เอาไม่โดน โอ้โห ตายอ่า sniper มันหัวไม่ทัน มันต้องใช้เวลาการเล็งเป็นชั่วโมง อืม เห็นแปลงร่างโรงเรียนทีมเรา ต้องการยา ต้องการยา เออต้องการยา อ๋อ อืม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  โอ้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 
No.
ตรงข้างเครื่องฮิวนี่เหรอ
It seems I am not the only spy.
เออ ฮิวน้อยใช่ไหม
Medic! Thank you.
อย่า ไว้โอ้ยโอ้ย โอ้ยเกือบตาย อืมเปิดโดน ไปไหนจ๊ะ เอ้า หมอหมอ จะฆ่าหมอ หมอตาย โอ้ยโอ้กูจะตายกูจะตายโอ้
Eat my dust!
โอ้ตกโอ้ ทำไรทำไรทำไร อ่ะกระสุนแม่งไม่มองหมด โอ้กูแหลก อืมไม่ว่าไปก็เอ้า ตายสัตว์หมอหมอเถื่อน ยิงไปโอ้ย โอ้ อะไรเนี่ย
Come on, move it up! Dispenser! There's a dispenser here.
โอ้โอ้กูจะตายกูจะตายกูจะตาย Giant โอ้ โห
There's a dispenser here. Come on, move it up.
โอ้โอ้
Come on, move it up. Go, go, go! Sentry down!
โอ้โหโอ้ อือ เกิดใหม่แล้ว
Let's go, let's go, let's go!
อืมเห็นไหม สองคู่อย่างนี้มันตกฐานเลย โอ้ยตกแค่นี้มันเอเอหายได้อีกแล้ว กูสงสัยกูไม่แม่นว่ะ โอ้ยสปาม ตายสัตว์ อ๋อ ปอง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  อืม
Doctor! Some assistance, please! Doctor!
โอ้โหเลย
Doctor!
โลอ๋ออ๋อลืมกดผิดกดผิด โอ้ ไปแล้วไปแล้วโอ้เฮ้ยเฮ้ยอะไร ตายโอ้
Uh, no!
เอาเอาจะทำศพกูเหรอ
Move it up, move it up!
ทำศพกู เอาทำไม โอ้มีคนไทยด้วย โอ้โหกระต้องขาวก็ปั่นเลย ชื่ออะไรอ่ะเอาแล้วเรียกกลับ โอ้โอ้ หวายปองปองปอง
We need a dispenser right here.
ปองปอง ปองเออ
Yeah!
กูแพ้มีอีโต้มาเลย
Woohoo! Right out, right out.
โอ้ เราต้องเป็นมือ sniper แบบเงียบเนียน เล็งไว้ แอบแอบแอบอืม
Bloody going!
ปองปองตายปองเดี๋ยวดิอืมกูกูหรอกโอ้ย
Now!
นับ
Need a dispenser here. Go, go, go!
ใช่ใช่มันโกโกโก
You got a spy!
ตายตายตายโอ้ยตัวบุกมาโอ้
Spy!
โดนทีโดนทีเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสเกลมันมีแค่สองคนมีสเกลตัวปลอมมีสเกลตัวปลอมไม่ใช่มีสเกลตัวปลอมเดี๋ยวนะเดี๋ยวอ๋ออันนี้เปลี่ยนอาวุธได้เอ้าสามคนอืมปอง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 เราต้องปลอมตัว
Thanks, Pally.
อะไรวะ
Medic! Move!
เออเฮ้ยเขาจับสดแล้วไป
Many thanks.
โอ้ยทำอะไรเออไอ้ที่ที่เป็นเอนจิเนียร์โอ้โหไอ้เหี้ยจะตายอะไรอะโอ้อะไรอะโอ้โหไอ้เหี้ยชีวิตกูตายกันเลยเย้ช่วยผมด้วยโอ้โอเคจบแค่นี้